ถ้าเขามาเอากับเตาโกยเอาเอง250ขายแบบถูกๆมีน้องสาวก้านตรง และภายในหมู่บ้านแห่งนี้ มีอีกหลายครอบครัวที่แย่งกันจน ฉัน มีโอกาสกว่าเพื่อน แย่งเข้ามาได้เยอะกว่าเขา ก่อนที่มันจะจน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันเริ่มจากไม่มีก่อน พอมันไม่มีปุ๊บ ยืมเขา ไม่มีใช้เขาอ้าวยืมคนนี้ไม่ได้ไปที่อื่นก็ได้ยืมที่อื่น ยืมไปยืมมาตอนนี้ก็เริ่มมีหนี้สินพ่อก็ไม่ดูแล คิดแล้วก็กลุ้ม ตอนนี้ทำงานหนักเผาถ่าน ต้องอาศัยเราก็เจ็บออดๆแอดแอดต้องอาศัยยาแก้ปวด นู่น ไปซื้อยาแก้ปวดทีละกัก เวลา ปวดตรงนั้นปวดตรงนี้ได้มาใส่สักกักหนึ่งค่อยยังซั่ว เฮ้ยโอ้ นี่คือยาที่ดีสำหรับเรา นั่นก็คือซาร่า แบบชนิด เหลว วันนี้อยู่ช้าไม่ได้แอบรักผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ภายในหมู่บ้าน แต่ไม่เคยบอกรักเขากลัวว่าเขาจะไม่รักเรา มีแต่ซื้อข้าวของไปฝาก นั่นก็คือก้านกล้วย สวยไม่มีที่ติสวยไม่ศึกษาผู้ช่วยผู้ใหญ่ สวยไปคนเดียวโดดโดด วันนี้จะไปหาน้อง เพื่อจะบอกน้อง ไอ้เรื่อง ไปหาคนที่เรารัก เกรงเสียเหลือเกินว่าคนอื่นจะเอาไปครอง เราอายุเยอะแล้ว ฉะนั้นไปหาน้องก่อน จะไปหาน้อง แค่นี้แหละ
บ้านริมทาง หลังสุดท้าย ปลูกด้วยไม้ไผ่จวนพัง เมื่อยามลมหนาวตัวสาวมานั่ง อยู่ในภวังค์หวั่นไหว ชีวิตบุญน้อยวาสนา การศึกษา จึงไม่ส่ง บ้านอยู่ห่างไกลเมืองกรุง ชายไม่ คิดมุ่งมั่นหมาย เพราะกลัวความรักจะมาแพงฤทธิ์ฉันจึง ไม่คิด รักใคร ตัวสาวเองมีชื่อว่าก้านตอง ก้านตองคนนี้ ยังมีพี่ชาย ชื่อว่าพี่ลืม แต่พูดก็พูดเถอะ จริงๆชีวิตของก้านตองคนนี้ จะว่าดีก็ไม่ว่าไม่ดี จะว่าร้ายก็ไม่ร้าย ก้านตองนั้นมีพ่อนามว่าพ่อหลวงชาญ ตั้งแต่แม่ตายไปนั้น พ่อหลวงชาญนั้น รับราชการภายในเมือง ไม่เคยคิด ที่จะกลับมาดูก้านตองคนนี้กับพี่ชายบ้าง ว่าเราสองคนพี่น้องเนี่ยเป็นยังไง แต่ก็ช่างเถอะ ก้านตองคนนี้เข้าใจ ว่าพ่อนั้นน่ะ คงจะรับราชการ มีงานหนัก ถึงกลับมาหาก้านตองคนนี้ไม่ได้ อาชีพของก้านตองเอง ก็คือขายถ่าน วันนี้ได้ให้พี่ ลืมเนี่ยไปขายถ่าน4 ถุง ดูซิว่าวันนี้จะขายได้หรือเปล่า
การต้อง
พี่ลืม
อยู่ข้างนอกไหม โอ้ข้างใน
นี่ พูดอะไรบ้าๆฉันก็ต้องอยู่ข้างในสิพี่
พี่มาแต่ขายท่าน
แล้วได้อะไรมาด้วยเนี่ย
ฮะ
ได้อะไรมาด้วยจ๊ะ
ไอ้นี่ใส่นกเขา
แล้วข้างในมันใช่นกเขาหรือเปล่าพี่
ก็นกเขาเลยมันถึงเหลือแต่กรง ไม่ใช่นกพี่
นี่
ฮะ
พี่มาพอดีเลยพอดีว่าฉันเนี่ย จะขอตังค์สักหน่อยอ่ะ
ขอตังค์
ใช่ก็พี่นะไปขายถ่านก็ต้องเอาตังค์ให้ฉันสิ
ขอเท่าไร ขอเท่าไร
ก็ พี่เอาถ่านไปขาย4 ถุงใช่ไหม ถุงละ150พี่ก็ต้องให้ฉัน600ไงพี่
กี่ถุง
4 ถุง
ไปคนเดียวนี่นะ
ก็ไปคนเดียวไง
ใส่รถอะไรไป
รถเข็นไงล่ะพี่
มีด้วยเหรอบ้านเรา
มีสิ
อ๋อทำไมพี่ไม่รู้เรื่อง
นี่ไงไม่ลืมหูลืมตาดูเลยว่าที่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างไหนละเงินเนี่ยเอามาเดี๋ยวนี้เลยในครัวเนี่ยข้าวหมดแล้ว
โอ้ ทำเหมือนกับเกิดมาก็เกิดมากับเงิน
อ้าว ถ้าไม่มีเงินพี่จะกินข้าวไหมเล่า
โอ้มันเกี่ยวอะไรกับเงิน
ถ้าพี่ไม่มีเงินพี่จะไปซื้อข้าวกินได้ยังไงฮะ
โน่ไม่มีข้าวกินเราก็กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นี่แกโง่หรือแกโง่เนี่ยพี่
หัดใช้ ฮะ
แกโง่หรือแกโง่
มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
เอาเหรอ นี่เอามาเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้ข้าวก็หมดแล้วก๋วยเตี๋ยวจะกินยังไงถ้าไม่มีเงินเนี่ย
ฮะ สิ ไม่ได้สักบาท
อ้าว
4 กระสอบ
ทำไมถึงไม่ได้เล่าจะได้พี่ไปนั่งขายเนี่ย
ก็ นั่นแหละไปนั่งขายอยู่ที่ลาดยางนั่นแหละ ภาษาเขมรเขาว่าตรงกุยลวก
ก็ไปนั่งขายก็ต้องได้ตังค์กลับมาไหนไหนไหนดูซิมีหรือเปล่าตรงไหนอะทำไมมันไม่มีแล้ว
โอ้อยู่เฉยๆก่อนเวลามีเขาก็ให้ดอก
ก็พี่ไปขายมาพี่ก็ต้องเอาเงินมาให้ฉันสิ
พี่ ทำเหมือนกับพี่เคยเก็บเงินพี่เงินอยู่กับพี่ไม่ได้มันร้อน
เอา แล้วตกลงว่าไปนั่งขายเนี่ยทำไมถึงไม่ได้ตังค์
ตรงกุยลวก
อะไรนะ
กุยลวก
สดับไม่แดงอ่ะ
ภาษาเขมรตรงกุยลวก ภาษาไทยนั่งหลับ
พี่ไอ้ลืม นี่น้องบอกแล้วใช่ไหม
ก็ จะมาโทษพี่ทำไมพี่ไปนั่งขายอยู่ลาดยางรถวิ่งไปวิ่งมา
แล้วใครให้แกหลับ
ก็มันง่วง ไม่มีใครแวะมาซื้อถ่านสักที
ดูสิ
นั่งโดนนั่งดูแต่รถวิ่งไปวิ่งมาใครจะไม่ง่วง
พี่ลืม
หลับ ตื่นมาถ่านหายหมด
ถ่านหายหมด
ก็หายหมดสิ
แล้ววันนี้จะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อข้าว
มาโทษอะไรพี่ไม่ไปโทษไอ้คนเอา มันจะเอาทำไมไม่ปลุกพี่ แล้วแต่พี่จะเอาเงินกับใคร
ที่พูดอย่างนี้เหรอพี่ลืม
ไม่พูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยนี่เฮ้ย
ทำไม
การต้อง
ทำไม
นี่เราดูพวกเพศอ่อนแอหน่อยอย่าใช้กำลังกับผู้ที่
พี่ลืม
ฮะ
ฉันรู้ว่าพี่น่ะขายถ่านได้
เตะ
แต่เอาเงินซ่อนฉันไว้ใช่ไหม
ไม่ได้ซ่อนการตอบเดี๋ยว
พูดบอกฉันมา
ฟังก่อน
ทำไม
อย่าหัดใช้อารมณ์ตั้งแต่เล็ก เดี๋ยวจะ
ไม่เล็กแล้ว
นั่นแหละแล้วมันจะติดไปมีลูกมีผัวไปใช้กับผัวอีกกูงุดละ
ฉันไม่เอาหรอกผัวเนี่ย ถ้ามีผัวแล้วนิสัยแบบพี่เนี่ยนะฉันอยู่คนเดียวดีกว่า
โอ ยเขาว่าไอ้เกลียด
รีบเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไอ้เกลียดขี้เหยียบขี้นี่
เนี่ย
อย่าพูด
จะให้ฉันไม่ให้
ไม่มีเงินบ่
ก็ไม่มีเงินไง
ทำไมไม่ขายหมู
ทำไมพูดแบบนี้
นี่ขายหมูอ่ะอยากได้เงิน
ถ้าขายแล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนถ้าขายหมูตอนเนี้ยจะเอาเงินที่ไหนไปหมุนเวียนซื้อถ่านมาเล่า
โอ้ก็จะยากอะไรอู้ถ่านเราก็แค่ใช้กำลังตัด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  แล้วก็มากองเป็นถ่าน
จะให้ฉันไม่ให้
ขายหมูไป
ไม่ขาย
จะเอาไว้ทำพันธุ์บ่
จะให้เงินฉันไม่ให้
ระวังนะหมูตัวเมียด้วยพี่ไม่รับผิดชอบเนอะ
พี่ลืม เอาเงินมา
เงินไม่มี
ฉันบอกให้มา
จะอยากจะได้ก็ต้องไปเอาไอ้ที่คนขโมยถ่านมา
พี่ลืมซ่อนไว้ตรงไหนเอามาเดี๋ยวนี้
พี่ไม่มีที่ซ่อน
จะให้ไม่ให้
ฮะ
จะให้ไหม
จะหายหรือไม่หายเหรอ
ฉันบอกว่าจะให้ตังค์ฉันไหม
แล้ว เดี๋ยวคุยกันก่อนสิ
อะไรแล้ว
ยืมเงิน5 บาท
เนี่ยแกเอาถ่านไปขายยังไม่ได้ตังค์ยังมาขอตังค์ฉันอีกเหรอ
พี่ มีอยู่แล้ว5 บาท
จะเอาไปทำอะไร
ได้สัก10 บาทก็อยากดี
พี่ลืมฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นพี่นะ
ก็รู้เองใช่เพื่อนที่ไหนน้องพี่
ที่ฉันรู้แบบนี้นะฉันเอาขี้เถ้ายัดปากพี่ตั้งแต่เด็กไปแล้วไม่ได้เกิดมาหรอก มองหน้าอีกหาเรื่องได้ไง จะให้ไม่ให้
ไอ้คำพูดคำนี้เนี่ยพี่เป็นคนพูด หนีเอาขี้เถ้ายัดปาก
ตังอยู่ไหน
เองนะถ้า เองเป็นน้อง
ทำไม ฉันเป็นน้องฉันเข้าใจอยู่แต่ทุกๆอย่างฉันเป็นคนจัดการในบ้านทุกอย่างฉันขอเงินพี่ที่พี่ขายถ่านมาได้ฉันรู้ว่าพี่ขายถ่านมาได้ทำไมถึงไม่ให้ฉัน
นี่ ก็บอกว่าไปนอนไปนั่งขายถ่านมันหลับแล้วตื่นมาขโมยถ่านไปหมดแล้วจะไปเอาอะไรกับพี่
แต่ฉันจะเอา
นี่ ดูความซื่อของพี่จะมองตาพี่สิ มอง
ลอกแรกลอกแรกเลยล่ะเนี่ย
พี่เป็นคนซื่อมองทางนี้แล้วก็มองทางนี้แล้วจะมีของดีอยู่ในนี้เห็นไหมนะ
ตาแดง
ไม่สองข้าง
ตาแดงปือเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ทางนี้ศูนย์สองข้าง0 2
แหมดูสิว่าใบหวยให้คนดูซะงั้นเลย พี่ลืม
ฮะ
เอาตังมา
จะเอาที่ไหนบอกว่า มันขโมยไปหมดนู่นต้องไปตามเอากับไอ้พวกคนเอาก็ไม่ปลุกเราแล้วกูจะไปเอากับใครล่ะ
ฉันบอกให้พี่เอามาไง
ไม่มี
ว่าโกรธนักเป็นหนักหนาเป็นหนักหนา
นี่ มาโกรธอะไรก็พี่ไม่มี
ตัวข้านี่
กาต้อง
ว่าพี่ทำนิสัยไม่ ดี
มึงจะมาทำร้ายคนที่ไม่มีการโตกู
สู้เจ็บใจ เอามาเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้เอามาไงเอามา
เฮ้ยช่วยด้วย
เอามาสิ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห
เฮ้ย
อีหนู ใจเย็นๆลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ว่าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
ไอ้ลืม
พ่อ
ก็ใช่สิกับพ่อเอง
โอ้
มาเนี่ย
พ่อ ทำไมไม่มาตอนพระมาส่งมารับ พ่อ
อะไรวะพามาส่งมารับ
ก็คือพูดเล่นนะพ่อนี่พ่อจริงๆครับ
นี่มึงอะไรเนี่ยฮะไอ้ลืม นี่มึงไล่ตีน้องเหรอ
ฮะ
พ่อจ๋า
มึงไล่ตีน้องทำไม
พ่อช่วยกันตองด้วยนะจ๊ะ
มึงนี่ทำไมพ่อให้อยู่บ้านดูแลน้อง มึงกลับรังแกน้องเหรอนี่น้องคนเดียว กูจะไว้ใจอะไรมึงได้ไหมลืมไอ้มึงตีน้องนะพ่อไปว่าแต่มึงดูดีๆก่อนมึงใช้ตามึงด้วยมึงมองด้วยว่าใครเมื่อสักครู่เนี่ยมึงตีโดนกู
ก็ พ่อ พ่
อะไร
อมองอะไรผิดไปหรือเปล่า
ทำไม
เมื่อตะกี้ ฉันไม่ได้ไล่มัน
แล้ว
น้องมันไล่ฉัน นี่ไอ้นี่มันไล่มามันตีฉันโป๊ะโป๊ะ
พ่อจ๋า ไม่จริงนะจ๊ะ
การตองเหรอตีพ่อเมื่อกี้
ไม่จริงจ้ะพ่อ
ก็มันวิ่งผ่านมาตรงนี้มันก็มาตีอย่างนี้เลยนี่พ่อมาตรงนี่ตีตรงนี้เอง
พ่ออย่าเชื่อนะ
นี่อย่างนี้เลย นี่การตองมันตีพ่อ
พ่อจ๋าตั้ง
นี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวตีพ่อได้ยังไง
แต่พ่อเลี้ยงก้านตองมานี่อย่ามาเถียงอย่างนี้นะ
นี่พ่อผู้ให้
เป็นพี่หัดเถียงฉันเหรอ
ร
กำเนิด
อลูกรอใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
นี่
การตอง
พ่อจ๋า
กูอธิบายนี่
อธิบายให้พ่อฟังที่มันเป็นยังไงกันมันเรื่องอะไรกันเนี่ยที่เจ้าโวกเวกโวยวายไล่ตีกันที่ลุงคุมคามเนี่ยฮะ
พ่อจ๋าก็
ไอ้ลูกไม่รู้เรื่องไอ้ลูกไม่พ่อแม่ไม่สั่ง
นี่ยังจะเถียงอยู่อีก
เฮ้ย
นี่มันไล่ตี พี่มามันไล่มาแล้วมันตี
ไม่จริงพี่นั่นแหละไล่ตีฉันมาก่อน
ไล่ตีมาโม่โม่พอพ่อมาปุ๊บ
พ่ออย่าไปเชื่อนะจ๊ะลุง ดูสิพี่ลืมน่ะโกหก
พ่อมาปุ๊บมันตีตรงนี้เลยอย่างนี้เลยพ่อ นี่การตองมันเป็นลูกเนรคุณ
มันตีอย่างนี้เลย
นี่ ดูสิใส่ร้ายป้ายสี
นี่ จะเลย
ทำได้ยังไงเนี่ยฮะลูก
น้อง
นี
พ่อจ๋า
เรานี่นิสัยไม่ใช้ไม่ได้จริง
่ ใช่
เนี่ย
ๆเล
พ่อ
ว เลวจริงๆ
ไอ้ลูก
พ่อจ๋า
พ่อมันไม่อยู่
อะไร
พ่อเชื่อคนอย่างพี่ลืมเหรอตั้งแต่พ่อเลี้ยงฉันมากับพี่ลืมเนี่ยยังไม่รู้นิสัยอีกเหรอว่าพี่ลืมเขาเป็นคนยังไง
สั่งสอน
ก็เลวไง เลวจริงๆ
มันเป็นเพราะไอ้คนที่ทำให้เกิดมา
ก็เพราะมึงเนี่ยเลว
ฮะ ถ้าฉันไม่มีพ่อฉันก็ไม่ได้เกิดมาเลวหรอก มันเลวเพราะไอ้คนที่สร้าง
เอาละลูกเอาละลูกเอาละลูกไอ้เรื่องนั้นไอ้เรื่องนั้นพ่อว่าปล่อยมันไปดีกว่าพ่อไม่โกรธก็ได้ใครจะตีก็ช่างมัน
เลวยังไง พ่อ มันไล่มามันตีตรงนี้เลย
พ่อ
อย่างนี้เลย
มึงนี่เล่นด้วยแล้วลามปาม
ก็
นี่หัวพ่อนะลูกสรุปแล้วมึงเคารพกูไหมเนี่ย
กลัวพ่อไม่เชื่อ
กูเชื่อ
ถ้าเชื่อก็ครั้งแรกก็เชื่อแล้วไม่บอกเชื่อแต่ก่อน
เข้าใจว่า
เพราะ
ก้านตองเขาไล่ตีมึงมาพอพ่อโผล่มาปุ๊บมึงก็ตีเลยปั๊บ
มา
อย่างนี้ใช่ไหมที่ตีโดนพ่อ
โอ้พ่อตีไม่แม่น
เฮ้ยลืม วันนี้ที่พ่อมา พ่อต้องขอโทษด้วยที่พ่อไม่ค่อยได้กลับมาบ้าน
พ่อจ๋า วันนี้พ่
นั่งก่อนพ่อมานั่งก่อน
โอ้นี่ยิ้ม
อจะมาอยู่กับก้านตองใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่หรอกลูก คือที่พ่อมาในวันนี้พ่อมีธุระเร่งด่วนจากภายในเมืองหลวงก็คือตอนนี้
อ้าว
ภายในเมืองหลวงนั้นเกิดเรื่องใหญ่เป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน
พ่อนั่งข้างล่างดีกว่ามันเต็ม
มันก็ดีไอ้
ฮะ
กูเป็นพ่อมึงเป็นลูกมึงก็ต้องนั่งข้างล่าง
เป็น พ่อเป็นพ่อนะพ่อนั่งมาก่อนแล้วเคยนั่งแล้วนั่งข้างล่างมั่งเฮ้อ
เอ็งนี่เสมอหลึมจริงๆ
อ้าวก็
ทะลึ่งแล้วนะเราเนี่ย
จ้าพ่อ
เล่นด้วยแล้วขึ้นหน้าตอนนี้พ่อมีงานใหญ่ที่จะต้องทำ
มีอะไรพ่อ
คือออกติดตามราชโอรสของพระองค์ท่านราชโอรสนั้นสูญหายออกจากภายในเมือง พ่อนั้นก็จะต้องออกติดตามเจ้าอยู่บ้านดูแลน้องดีๆเจ้าก็เหมือนกันการตอกลูกพ่อเอ้ยพ่อมีลูกสาวเพียงคนเดียวพ่อหวงประดุจดังไข่ในหินเลยนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
จงจำพ่อเอาไว้พวกผู้ชายพายเรืออย่าไปเที่ยวหาคบมันเราต้องสืบดูลำคำดูหน่อมันซะก่อนว่ามันเป็นใครมาจากไหนหัวนอปลายเท้า มันมีหรือไม่นั่นแหละลูกถ้ามันคู่ควรกันสมกันถึงจะคุยกันได้แต่พ่อหวงเจ้าแต่เจ้านั้น คงเป็นไปไม่ได้ต้องนี่พี่ชายของเจ้านี่คนที่ไว้ใจได้ที่สุดเจ้าลืม
พ่อห่วงลูกเนาะ
ห่วงลูกพ่อห่วงมาก
สร้างมันมาแล้วก็รู้จักห่วงอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันหรอก ตั้งแต่พ่อไปเนาะนับได้เลยเนาะ กลับมาหาลูก นี่คือครั้งแรก หลังจากที่แม่สิเง แม่ตายพ่อก็ไปรับราชการเคยมาดูดำดูแดงเคยมาดูแลลูกบ้างไหม
พ่อเข้าใจว่าพ่อไม่ได้มาดูแต่พ่อก็ส่งเงินเดือนมาทุกเดือน
เดือนละกี่บาท
เอ้าเดือนละ5 บาทไม่พอไงลูก
โอ้โหพ่อ ส่งมาเยอะแยะขนาดนั้นใครจะกินเหลือ5 บาท มีดโกนเล่มเท่าไหร่แล้ว
จะซื้อมาทำไมมีโกนทำไมไม่ซื้อเกลือ
เปรียบฮะ อาหารเหรอ ซื้อเกลือมันดียังไงเหรอพ่อ
อ้าวซื้อเกลือมามันจะได้ประหยัดไงลูก
ประหยัดแบบไหนเหรอพ่อ
ก็มันเค็มมึงคงกินมันได้ไม่มากหรอกลูกเอ้ย
ที่แน่ๆไม่เต็มช้อนหรอกเนาะ
เอางี้แล้วกันพ่อมีธุระเร่งด่วนเดี๋ยววันนี้พ่อรีบเองดูแลน้องให้ดีนะลูกนะ
เลี ยกับเค็มเนาะ เป็นความคิดแย่มากๆ
เอางี้แล้วกันต่อไปนี้พ่อจะไม่ทำแบบนั้นพ่อจะหมั่นมาหมั่นไปมาหาลูกสาวลูกชายของพ่อโดยตลอด ครับ
พ่อจะไปจริงๆโอ้ขอบคุณครับพ่อที่ขานครับ
พ่อเป็นคนพูดเพราะลูก
เหรอ
ครับ
ขอบคุณครับพ่อ
เจริญเจริญนะลูกนะโอ้
พ่อครับ
ครับ
อยากได้ทองครับ
อย่าเลยลูกเดี๋ยวมันจะลำบากเจ้าทุกอาทิตย์
จะ พ่อ ผมจะเอาไปเลขนกเขา
มันแลกไม่ได้หรอกลูกเพราะทองพ่อเป็นทองอาทิตย์ เข้าใจไหมลูก ก็อาทิตย์หนึ่งก็ชุบทีหนึ่งนะลูกเอ้ย
อ๋อคิดโอ้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาอยู่กับฉันเดี๋ยวจะใช้เป็นทองรายวัน
ทะลึ่งมึงจะชุบทุกวันเอางี้แล้วกันมันจะเสียเวลาเดี๋ยวพ่อจะออกติดตามหาราชโอรสส่วนเจ้าดูแลน้องให้ดีถ้าน้องเจ้าเป็นอะไรไปแล้วก็มึงหัวแตกเข้าใจพ่อไปแล้วนะลูก
เดี๋ยว พ่อ
ไปละไปละไปละ
เดี๋ยวพ่อ
อะไรอีกแล้ว
นี่ออกมาไม่ทำอะไรเลยบ้างเลยเหรอ
จะทำอะไร ออกมาพ่อโชว์แค่หน้าตาก็พอแล้วลูกไม่ต้องโชว์อะไรมากมาย
ก็ไม่ แต่ที่มานี่ฉันก็ยังคนดูก็งงนะนี่หลวงชาญคนแรกไม่รู้ใครนี่ไอ้นี่มาอีกนี่หลงพ่อหมดแล้วนี่ พ่อ
ทำไม
<laughs>
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้ลืม
เป็นตลก แสดงว่าพ่อ จะไปตามรถ
ใช่ ราชโอรส
รถฮะ
พูดให้มันครบ
โอ้ฉันเป็นคนอย่างนี้แหละดวนพูดให้มันจบไปตามรถ
ไปตามราชโอรส
จ้าราดพ่อเติมเอง
กลับ เข้าสู่ภายในเมืองหลวงพ่อไปนะลูกนะ
แล้ว ไม่ให้อะไร ซื้อกับคงกับข้าวมั่งเหรอพ่อ
โอ้โหพ่อรีบ พ่อลืมมีตังค์สัก500ไหม
อะ
มีตังค์สัก500ไหม
ไปตามเอาไอ้คนที่เอาถ่านไปพ่อไป
คุยกับมึงนี่มันเสียเวลาพ่อไปละเดี๋ยวพ่อจะกลับมาหานะลูกนะไปแล้วบ๊ายบาย
พ่อจ๋าโชคดีนะจ๊ะพ่อ
ดูแลตัวเองนะลูกนะจ๋า จ้าลูกจ้าไปลูก
ไปจริงๆนะพ่อ
ไปจริง
หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนดิ
พ่อไปนะ ไอ้บ้ากูเป็นพ่อ
ฮะ ผมนั่นแหละ
อ้าวหวัดดีลูกหวัดดี
หวัดดีครับ
ไหว้พระเถอะลูก
พี่ลืม
อย่ามาทำตาอย่างนั้นใส่พี่
มานี่เดี๋ยวนี้เลย ยังไม่จบเรื่องราวพี่ฉันถามอะไรหน่อยสิ ผ้าถุงที่ฉันซื้อมาใหม่นะฉันซักแล้วตากไว้หลังบ้านไม่รู้หมาตัวไหนมันหยิบของฉันไปก็ไม่รู้
อย่าไปพูดถึงสัตว์คุ้มครองเลยลูกเอ้ย
พี่รู้หรือเปล่าพี่เห็นบ้างหรือเปล่าของฉันเนี่ยผ้าถุง
สงสัยไอ้พวกขโมยถ่านมั้งมันเตลิดเตลยมาขโมยผ้าถุงไปอีก
นี่พี่คอยดูนะถ้าใครขโมยผ้าถุงฉันไปนะฉันขอสาปแช่งมันพี่ให้บ้านมันไฟไหม้ไปเลย
นี่การตองเดี๋ยว
ทำไม
อย่าไปสาปแช่งมัน
นะจ๊ะ
มันเป็นการไม่ดี สาปแช่งเขาทำไมถ้ามันมีมันไม่ขโมยหรอก อย่าไปแสบ
พี่พูดแบบนี้
อย่าไปสาปแช่งเขา
มันหมายความว่ายังไง
ถ้ามันรวยมันไม่มาขโมยเราหรอกอันนี้สงสัยมันไม่มี อย่าถึงขั้นไฟไหม้บ้านเลยเดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่
ถ้างั้นถ้าไฟไม่ไหม้บ้าน
เฮ้
ขอให้ฟ้าผ่ามันตายไปเลยพี่
ไอ้นี่ก็ไม่ดีเหมือนกัน
ทำไมล่ะ
โหเดี๋ยวไม่มีพี่ไม่มีน้องอีก
พี่ไอเดิม พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
จะพี่ก็พี่จะไอ้ก็ไอ้เอาสักอย่างหนึ่ง
ตกลงว่ายังไง ขโมยผ้าถุงฉันไปใช่ไหม
พี่ขโมยไปให้อีก้านกล้วย
ดูสิ แล้วกิฟที่ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยอยู่หน้าตู้กระจกพี่เอาไปหรือเปล่า
เนาะก็ไม่มีเงินซื้อก็เอาแหล้วเนาะ
เอาไปไหน
ให้อีการตองโอ้การกล้วย
ดูสิ พี่ยืม
ถ้าพี่มีเงินพี่ไม่ขโมยหรอก
นี่
พี่ว่าจะไปขโมยของคนอื่นกลัวตำรวจจับ
อ๋อ นี่แสดงว่าแอบรักอีก้านกล้วยอย่างนั้นเหรอ
ก็เลยขโมยของน้องโอ้เอฟอย่าพูดดังเดี๋ยวมันรู้
แล้ววันนี้จะไปไหนหรือเปล่า
ก็กะว่านะ
จะไปไหนอีก
แต่บุญพาวาสนามีก็จะไปเลาะเลาะดูบางครั้งคิดถึงเขามาก
คิดถึงใคร
คิดถึง วิ่งไปไม่เห็นหน้าเขาไปเห็นแต่ก็ตากผ้าถุงเอาไว้ก็หายคิดถึงวิ่งกลับมาบ้านคืน
ดูสิ ข้าวของที่ฉันซื้อมาก็ขโมยไปหมดยังมาพูดที่ฉันช้ำใจแบบนี้อีกเหรอ
ดีแล้วขโมยของน้องจะไปขโมยของชาวบ้านเดี๋ยวพี่ติดคุกอีก
นี่ วันเนี้ย ถ้าอยากจะออกไปข้างนอกฉันอนุญาตแต่พี่ต้องกลับมาตามเวลาถ้า4 โมงเย็นพี่ยังไม่กลับมาบ้านหัวพี่แตกแน่
ฮะ โอเคโอเครักษาเนื้อรักษาตัวล่ะประหยัดประหยัดกันมั่งรู้ว่าพ่อเราหนังเงินเยอะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันเนี่ย จะไปตลาด
จ้า
ไปซื้อกับข้าวแล้วก็ข้าวเนี่ยมาเก็บไว้หุงนะ
เดี๋ยวพี่จะไปหาการกล้วย
แล้วรีบกลับมาล่ะเข้าใจหรือเปล่า
จ้าจ้าจ้า
เมื่อคืนฉันฝัน แปลกหนักหนา ฝันว่าพาตากล้องขี่ม้าเข้าป่า พอขี่ไป แล้วขี่มา ก็ขี่เข้าดงป่ากล้วย ไอตอนขาไปขี่มา แต่ตอนขา มา ขี่ คิดเอาเองว่าขี่อะไร
ว่าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ